สบายดีแม่อ่งบ้านนา
แม่ แค่
มื้อนี้มาผูกแฮนหน่อยเนาะผูกแฮนหลานชายคนที่ยืนอยู่หั่นแหละ
เจ้าชายนะ
เห็นบ่ ที่ไปทำราชการจ้า
ลูกหลาน
เจ้าเลย
คนหลังเจ้าหาที่บ้านนี่ยังให้ผู้ชายเนี่ยมันแข็งมันกล้านั่น
ตอนนี้กำลังศีรษะ
มานั่งนี่ที่บอก
ผูกแฮนหน่อยเด้ออันนี้เด้อ
บ่ได้
อันนี้คือพ่อผู้ผูกแฮนอันนี้
ไปไปไป
มาแม่มานี่มานั่งนี่
โซนน่ะเป็นยังไงเป็นยังไง
ไข่
เนี่ย
นอนไข่อยู่
เลย
มาพี่มาพี่มาพี่
ป้าขาหนึ่งเหมือนยาวเลยเนาะ เนี่ยไปอีกเนี่ยไปอีกเออ
เนี่ย
ยาวละ
ตอนนี้กำลังสิผูกแฮนเด้อ
แม่แม่เจ็ด
นะ
สูงกว่าสูงใส่
ไป
ร้าน
นี่นี่แท้นิ้ววัตถุ
อันนั้นหมอผ่อนบ่อันนั้นนะบ่
มีแห้งแน่ดีเลยพ่อนะ
ผูกแคนกำลังผูกแคนใส่ผ้าขาวเด้อผูกแคนน้อยใส่ผ้าขาว
ยังเป็นนายได้
น้ำน้ำแม่น้ำน้ำน้ำแม่เปียก
อ่า
ผูกภาพก่อนมึง
อ่ะผูกผ้าเลย
เออผูกภาพแล้วก่อนเอามามานี่เอาภาพจะผูกต่อเนาะเห็นอะไรแนวมันเนาะ
เพิ่นว่าผู้ผูกแคนผามอันนี้นะเพิ่นว่า ผามกับคนเด้อ
เขาขาอะไรเขาขา
ผามกับคน
มีแห้ง อ้าวเป็นหกใส่ นำพอเถาไม่เถานะอยู่น้ำตาน้ำนายนายผูกไหก็อยู่ดีแห้ง อืม โอ้ย
อันนี้เขาเอิ้นนะผูกแคนใส่ผ้าขาวเด้อ อันนี้ก็แม่เฒ่า
ไปผมมาต่ำใช่หนาว
อันนี้หัน
อันนี้ก็แม่ แม่เฒ่าแม่เฒ่าข่อย
นั่นผู้ใดนี่น่ะ
อันนั้นพ่อกับแม่นะ
มาไปเลยแล้วนะเออเอาไปมาไป
ทำบ่บ่ให้ใส่คันลูกใส่มัดใส่แขนเลย
อันนี้นะอันนี้นะเฒ่าแก่บ่
แล้ว
เราเรา
ยังเป็นนายได้
กำลังพูดได้นี่นะผูกแคนนี่
ยังเป็นนายได้
เราเป็นเจ้าคนนายคน
เก็บผักมา
ได้พึ่งได้ผ่า เป็นเจ้าคนนายผล
ฝ่ายสิเคนกันนะเอาเว้าได้ไหม
เมาได้แม่บอก
เออ
เจ้าได้บอกแก
เด้อ เป็นเจ้าเป็นนายเลย ได้สู่ตำรวจในพลในพันมา
เบิ่งได้นะผู้ผู้นะ
ได้เบิ่งหน้าผู้นี้นะนี่ผู้นี้
เบิ่งได้นะผู้ผู้นะเจ๊เอ๋
ยิ้มได้ไหม
อันนั้นคือพ่ออันนั้นนะพ่อ วันละล้านอันนั้นก็พ่อเด้อพ่อผู้อันทีไปทำราชการเนาะ
ไหนมันต้องสู้
กำลัง
บ่ต้องอ่อนแอ เป็นคือพ่อนี่คนบ้านเป็นคนงาน
เมืองนี้ก็พูดอีก
บ่ต้องกลับมาอีกบ้านคือบ้านอยากมาอยากมาจะมาเนาะ
มูก็มีแต่ผู้เราเล่า เรา เซ็งว่าเซ็งไป ทำ มีแต่ผู้เราเล่าสบายดีได้ลูกสบายดี เอฟ ซี ได้ลูกสบายดีสบายดี รอกัน สบายดีได้ลูกคนรอนะ เดสบายดีว่ามูได้อันนี้ก็มูมาผูกแทน อันยังสิไปคือกัน โม่และเซงแถวแสงผู้แคนใส่ผ้าขาวเด้ออันนี้นะ ที่ผู้ไทยบ้านแม่องค์ก็สิประมาณนี้แหละเพื่อน อันนี้คือแม่ทางอยู่บ้านทุกคน ผู้แคนลานสาย เว้าก็เป็นใช่ไหม สบายดีได้อลูกสบายดีได้ เอฟ ซี ชาว เอฟ ซี
มาผูกแขนน้อง
ผู้แคนผู้แคนเพิ่นว่า โอนาถิ่มบ่นี่โอนาถิ่มบ่นี่ลูกนี่ โอนาถิ่มนี่
เป็นน้อง
ต้องมาปกป้อง
หลักผู้ใหญ่
เออ โอนาถิ่มเพิ่นมาปกป้อง สิไปทำราชการแล้วก็ผู้แคนเด้อเพิ่นเพิ่นพี่ๆน้องๆลานสายแม่องค์
จับต่อยไม่จับ
ลานสายหลาแม่องค์นี่ โตบักเยอะๆบักสูงๆน้องมาน่ารักนะคะ
เอาเว้าได้ไหม
เว้าได้ไหมลูก เฮ้ยมาพูด มาพูด อ่ะ นี่บอถ่ายคลิปอยู่นี่
บ่เจ็บบ่ไข้ พวกมันมีสีสุขให้เป็นเจ้า
เอาได้พายเซนนะละ ละพายเซนเอามาทำไม
เป็นเงินในคำ
เอาไป
มันยาก
ใช่
ว่านี่นะแม่มันยากมันก็อย่างนั้น
แต่ย่ามัน
มันยากเดี๋ยวนี้มันมาแต่เขา
ให้ก็นี้ให้ก็นี้ดีก็เท่าเด้อคนเจ้าโมโหผู้คนสายคนหมาผู้บังคอกันอยู่ แต่นี้ต่อไปเจ็บบ่ได้ไก่บ่มีไปเป็นเจ้าเป็นนายก็ได้เป็นเจ็บเก้าเอาใจมือเด้อบ่นี้เด้อ
เพิ่นเว้าอวยพรให้กะคักมาคัก
แถวผู้ได้แล้วเขาเจ้าหั่งเจ้ามีเด้อได้เป็นเจ้าเป็นนายได้ลูกเด้อเออพ่อแม่ได้เพิ่งพาอาศัย
เป็นเจ้าคนนายคน เอามาพูดได้ไหม
เขาบอกเลยว่า
พี่เขามาทางนี้
มาแม่นะ
นี่จะไปหาหลายอยู่บ้าน
เอามาแม่เพิ่นผูกแล้วแม่สามารถผูกเป็นหมู่เท่านั้น
เออเฮานี่
เอาทางไหนก็ได้
อย่างมีคนบ่ได้ เอาไข่มาใส่หมดเนาะ
ยังไม่เลย
ยังไม่ละยังไม่
ผูกแขนให้แม่เฒ่าอันนี้ก็
แต่มันมันบ่แม่น
อ้าวลุงผูกแขนเธอแล้วก็เธอได้เป็นเจ้าเป็นนายได้วันนี้เด้อ
ได้คน
เร็วมาได้ลุงก็ได้ เร็วมาแน่
คุณสาใส่ได้เบิ่งลูกหลานแล้วประตู
มันยืนมันยืน
ตัดแขนเขา
อันนี้ก็เจ้าคนได้คนเลยกัน
อันนั้นหมู่อันนั้นผูกแขนให้หมู่นะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี
พ่อแม่ในคุณพาละอิง
อืม
เศร้าซะแนวมันดีก็ได้
ซื้อไม่
มันเด้อนะ
ไม่คนเฒ่าไปนั่ง
เอาที่ได้มาขายแทนนะมั้งละมั้ง
เขา
น่ายังสามอายสองอาย
ขึ้นมาได้เลย
ขึ้นดูได้
ใช่ไหม
โม
เอามาพี่พี่มามามา
อันนี้
มา
โม เร็วมาอีก โมเร็วมาอีกเนี่ย โม สบายดีเด้อลูก หลานสาว
สั่งเก็บ
แต่มีกันยาว ชักเขาชักเขาแล้วมันก็ชักเขาชักเขาแล้วไหวเนาะ
กระจกได้ทงบุรีได้นะนี่อ่ะมอนี่มาได้นี่เนาะอะไร หมอนี่มาได้โชคโชคดีได้ค่ะ ตัวโชคให้นะหมอนี่นะ
วันนี้ก็แม่องค์บ้านนาขอลาจบคลิปก่อนเด้อ อย่าพาเอาบ้านนึงเจ้าของอันนึงผูกแคนนะสบายดีเด้อลูกเจ้าของป้าบักจุนซูงดูแม่องค์จนได้แย่น เธอได้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อลูกเด้อเธอได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกเด้อ เออขนาดคนทำรอบัดนี้ เบิ่งไผจะแฮนเต้นอยู่ทุกคน แม่องค์บ้านนาขอลาจบคลิปลงเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดเลิฟกดติดตามเพื่อแม่องค์บ้านน้อยๆลังน้อยๆเด้อ เอฟ ซี กำลังใจให้ บ๊ายบายทุกคน